เมื่อวานที่เราไปที่ฝนตกคอยนั่งข้างนอก
น่ากลัวมาก
เออใช่
ถ้ามึงอยู่
เออจริง
แต่มันหนูว่ามันแล้วแต่ร้าน
เออ
ร้านอาหารเช้าก็เปิดให้นั่ง
ใช่
เจมส์ดิเจ
ประเทศเขาสวยงามนะคะ
บอกว่าเราเจอคนวิ่งราวแล้ว
ใช่
เออใช่เมื่อวาน
กันไง
เมื่อวานอ่ะ
ไอ้นี่อร่อยปะร้านที่ไปกินกันพิซซ่าอะไรนั่น
อร่อย เอาไหมกินไหม
เขาปิดวันนี้
เอาไว้ปิดเขาไว้ปิด
วันศุกร์เขาปิดวันนี้
ไม่ไม่ไม่ แต่ข้างๆมันมีไฟกายอยู่นะ ไฟกายเหมือนแบบเบอร์เกอร์อะไรกันเนอะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่มัสยิด
เหรอฮะ
ไม่ใช่โบสถ์เฮ้ย
เฮ้ย มีไข่ เอ๊ะ เป็นไข่ เอ๊ะ
มัสยิดจริงๆพี่แม่
มัสยิดศาสนาอิสลาม
หรอ
มันดูไปเป็นพิพิธภัณฑ์นะ
มัสยิด
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ เหรอ
คือทัชมาฮาล
โอ้อะไรก็ไม่รู้สวยมากทุกคน ดูบ้านอิงหลอดเที่ยว เคยคอมเมนต์
ก็ไปดูสิคะ
ไปไปดูเลยค่ะ นี่นะหน่วยพูดนะ
ไปก็ไปสิ
บ้านอิงหลอดเขาไปเที่ยว
อยากไปก็ไปสิ
ใช่ไหม เออเขาไปเที่ยวกันใช่ไหม
ใจเย็นนะคะ
อยู่ดีมากทุกคนสวยมาก
ขอกัดได้ปะ
ตึกสวยตึกสวยสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ไม่มีไอเนี้ย เหมือนเมื่อเมื่อวานเนี้ย เราเห็นต้นไม้ใบไม้มันกำลังเหมือนแบบ กำลังจะเริ่มเริ่มแห้งๆใช่ไหมคะแต่มันยังเขียวอยู่นะ แต่มันแต่หลังจากเนี้ยมันจะเริ่มเริ่มแห้งๆใบเมเปิลมันเริ่มแห้งแล้วเห็นไหมคะแล้วมันจะตกลงเงี้ยคราวนี้มันจะรกถนนมาก เมื่อวานก็เลยแบบ เอ๊ะเขาจะเก็บยังไงวะ
เมื่อวานพี่แอนก็ได้หยิบ
เออเออเลยหยิบมาหนึ่งใบไม่ใช่ เห็น เห็นเออรถรถกวาดถนนนะเนาะมันเหมือนเป็นรถแบบกวาดด้วยแล้วก็ดูดใบไม้เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยเออมันก็ดีนะมันก็ทุ่นแรงคนเยอะมากเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องแบบ ใช้คนมาคอยกวาดอะไรเงี้ย ก็เป็นเครื่อง ขับไปอะไรเงี้ยนะคะ It's like
ดูข่าวปะ
คะ
อินเดียได้ดูปะอินเดียเนปาล
เนปาลเนปาลดูดูน่ากลัว
กลัวมากเลยอ่ะ
กลัวกลัวมากๆเมื่อเมื่อเช้าก็เลยเปิดประวัติศาสตร์เนปาลฟังให้หน่วยฟังด้วย
หนูฟังอยู่เมื่อคืน
เฮ้ยทุกคนเข้าโมงทุกคนเข้าโมง
ว่าเกิดจากอะไรใด
ใช่ดูคลาสสิกมาก
ไม่
อะไรนะ
มันมีแบบสัญญาณหรือเปล่า
มีมีเราเราใช้เน็ต Orange อ๋อในนี้
ๆ
ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ยมันตัดสัญญาณในอุโมงค์คือปกติมันจะตัดอยู่แล้วเพราะว่าอุบัติเหตุ แบบว่าคนลอบวางระเบิดหรืออะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่นี่
ฉันนี้
ที่ปักเปิด
อยู่ข้างหลังนะคะ
อันนี้ไม่ใช่หรอ
น้องกินก่อน
อันนี้ที่นี่ ที่ไหน
โผล่มาเก็บ
ใช่เขาเขียนที่ไหน
<laughs>
มีไม่ใช่เหรอ
But how long is it
ที่สองที่ตอนที่มีเรื่องกันที่ผม
Yesterday at
ตั้งเช็คกันที่
four, I think, and then was posting it this morning at eleven. She's like, they were going to be an hour late, so
ใช่
midday today, so she still got five.
มันมันอุ้ยขึ้นมาปุ๊บสัญญาณมาเลย
She's like, the Wi-Fi is patchy. She's like, it's been nice
ใช่
เออเมื่อกี้มันหายสัญญาณหาย
knowing you.
เออมันมันก็ดูสะอาดจริงๆนะถ้าเทียบ
เพราะเขามีอายุเนาะ
พอพอเอาสายไฟ ลอดใต้ดินแล้วอะค่ะมันก็ดูแบบ โล่งขึ้นถนนมันดูกว้างขึ้นมันดูแบบไม่มี
พี่ไม่ใช่ลง story เสร็จพี่จะไปโพสต์พรุ่งนี้
อะไรวะ
เปิดเลย
ตอนนี้ไม่มีอะไรโพสต์
ENGLOT
เดี๋ยวเจมถ่ายเพิ่มให้พี่หน่อยแล้วกันนะ
แบ็ค
ได้เลยเตรียมเตรียมเรียนเตรียมเรียนเตรียมเลข
ให้ให้ดูบ้านเมืองก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปไปถ่ายตอนใกล้ๆดีกว่า
ค่าสมัครให้
ตรงรางน้ำ
ไลฟ์
ทำไมอ่ะ
หกโมงยาวนานมาก
ไปฟิตเนสคุณพี่ฟังฟิตเนสบ่อยปะ
ฮะ
พี่ฟ้าเห็นโทรศัพท์หนูปะ
เมื่อกี้ได้ปะ
เอาอีกแล้ว
เมื่อกี้หา
เอาอีกแล้ว
ไม่ก่อนหน้านี้
โกงไหม
story
เอาดีๆอย่าบอกนะว่าวางตรงที่
ระวังไอ้นี่นะระวังมืออ่ะสักนิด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 
ทำกาแฟ
เออ
อ่าพี่ชายขอ
อันนี้
คุณช็อตสั้น
วิดีโอเหรอ
ๆไม่ครับนี่ครับ
ภาพนิ่งภาพนิ่งเขาจะเขาอยากลง เอ็ม จี ไอ Beyond มาก ขอสักหนึ่งเขาแบบไปท่องเที่ยวไง
เสร็จแล้ว
feel แบบท่องเที่ยว
หนึ่งสอง
ได้ค่ะ
ของค่าถ่ายเลยค่ะ
ขอ
ค่ะ
ขอรับเลยนะ
หนึ่ง one two Steve หนึ่งเหมือนมาก
ได้ยัง
ได้ได้ได้
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปต้องเอามือขึ้นมาด้วยพี่ฟ้า
เหมือนเหมือนไอ้นี่ป้าเหมือนตีน้อยชวนชิม
เออเออทำไมเหมือนวันนี้เหมือน
ปิดปิดหน้าพี่ฟ้า
เหมือนใครนะ
รูปประวัติศาสตร์ที่เราสามคนระวัง
กับพี่ชาแล้วก็ เป็นหน้าพี่สายคนเดียว
เออ
พี่ฟ้าโทรมาอีกทำไมอ่ะ
อะไร บ้านก่อน
บอกว่าไม่รับไม่รับ
ตีน้อยชวนชิม
ตีน้อยชวนชิม ตีน้อย เปิดดิ โอ๊ย
ไม่น่าก็เหมือนโกแก่
โกแก่เออโกแก่เหมือนนะ โกแก่ อ่า
ไหนอะดูหน่อยดิเหมือนยังไง
โกแก่ตัวตีน้อยตีน้อยเปิดตีน้อย เปิดตีน้อย
ถ้ากล้องช้าถ้าถ่ายกลางแจ้งมันสวย
ไม่เอาหน้าตีน้อยดิอันนี้หน้าสั่น
ไม่มี
ไม่แต่อะไรนะ
ว้าวเขาไปทำศิลปะอาร์ตเวอร์ เอาดีๆเหมือน
หลับแล้ว
เหมือนโค้งสระบุรีบ้านเรานะ
หลับหลับ
ตรงเนี้ย
ป่วยไง
ไม่เหมือนวิญญาณเลยอะ
วันนี้อันนี้ก็ป่วยเอ่อ
What a giant
ไหน
like
ว้าว
ว้าว
เขาเว้าอะไรกันวะ
ไม่รู้รอไว้ก่อน
เว้าไม่ทันไปกันนะ
อย่าว้าวเลย
อ๋อโดนอะไรอะไรอะไรอะ
ฮะ เป็นหน้าเป็นสิว
มาก็เช็คอินเป็น
เป็นหนึ่งเออ
แต่ที่เราเป็น
มัน สามสิบสามสิบนาที
เปิดหมอลำได้ไหม
อันนี้มันของที่นี่แล้ว
เขาอุตส่าห์บิว
รถเหาะได้
ฮะอ๋อ มินิ
บ้านเราก็มีค่ะตรงหน้าแจ้งวัฒนะ
อะไรอ่ะ
รถเหาะได้
เหมือนนี่เลยอะพัทยาเลยที่เขา
ใช่
พัทยา
มอเตอร์เวย์
อ๋อเนี่ย
มะพร้าว
ต้นมะพร้าว
ตอนนี้เรากำลังมุ่งไปพัทยานะคะ
ไปบางแสนกันครับ
เจมบอกไปพัทยา
เออพัทยาบางแสนพัทยา แต่พัทยาไม่มีอุโมงค์สวยๆแบบนี้นะ เขาเขาเป็น ไม่ได้มีทางหลวงยกระดับ
แทรกเราทำไมอ่ะ
ก็เราขับช้า
คุณลุงคนขับรถคือใส่สูทมาเลยนะวันนี้
คุณลุงอารมณ์แบบสุนทรีมาก
สุนทรีสุด
เออ
ๆบิดตัวเอง เร็วมากไปปวดตากันเหรอ เขาน่าจะชอบวิสนีย์
กับเจมมาด้วย
ฮิวตันกันนะ
ใช่
ใช่วิสนีย์หรือเซลีนเดออร์ป่ะเพลง
ที่มีความสัมพันธ์
อ๋อนี่คืออ๋อเออ
รูโบ
คิดถึงเหรอ
ใช่นี่ไง
เนี่ยแหละ
นี่พี่เจนออกใครอ่ะ
ต้องเดียว เจมแบบ
จะมานอนเล่นด้วย
บอกให้ซันไปนอนกับเจม
จะมานอนเล่นด้วย
เจมทำไม่ดีไม่ร้ายหนูทำไงล่ะพี่แบน
โอ้โห ตัวมันเท่านี้
เอ็นทับตัวผมก็โอ้กระดูกหักแล้ว
อุ้ยเจมเกิน
ไม่ได้
ขอให้หล่อนอ้วน
เออ อุ้ย อุ้ยดูนู่นดูนู่นดูนู่น
มันเท็กซัสปะ
วี
เท็กซัส
วี
เหมือนก็คล้ายๆนะ
ตื่นอย่า
อ๋อนี่นี่นี่
ว้าวสวยมาก
อันนี้เหมือนในหนังพวกไอ้นี่ Fast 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 อะไรเพื่อน
ฟ้าอะไรหนู
อะไร Fast and Jerry
กล้าจะมาเป็นฟ้าเห็นดูเป็นพวงอยู่
อุ้ย Fast and Jerry
ฝั่งนี้เสียงดีดีนี่ฝั่งนี้นี่
อ่ะ
บาร์เซโลนา
มันจะ slow ปะวะเธอ
บาเช
เออถึงเวลาแบบนี้อะไรอะ slow ไปปุ๊บ
ว้ายว้าย
ว้าย
เออใช่ไหม
ฉันว่าหลับตาดีกว่า
น่ากลัวมากเมื่อกี้ feel feeling เมื่อกี้
ทำไมว่าเขาแซงล่ะ
เออ
อุ้ยบ้านเนี้ยพี่ฟ้า
พี่ฟ้า
อยู่บ้านเนี้ย
พี่ฟ้าติดสัญญา
ทำไม
เออ
อ่ะ I want to hear พี่ซัน and นวย singing
เพลงอะไรก่อน
เขาบอกว่า I want to
อันนี้ คือเพลงอะไร
see พี่ซัน and นวย singing
อ๋อไม่ได้ค่ะ
เปลี่ยนเพลงดีกว่า
ไม่ได้ก็คือเพลงนี้ร้องไม่ได้ค่ะ
เออเจมส์ซันเจมส์ซัน
เดี๋ยวหนูขึ้นไปร้องเอง
เออ
โอ๊ยดูไม่ออกมันมันเคส
one two Steve <laughs> feel นี้เลย ไป ไปไหนบอกไม่ได้ค่ะ วันนี้เราไปไหนเราบอกไม่ได้อ่ะหน่วยพูดสิ <laughs> เดี๋ยวเราส่งเราส่งกล้องไปให้ให้ซันดีกว่า
อ้าวพี่ซันอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออซันก็ได้แบบถ่าย
พี่ซัน
มาแล้วพี่ฟ้า
พี่ซัน เอา พี่ซันไลฟ์เร็ว พี่แวนบอกให้พี่ซันไลฟ์
สวัสดีค่ะ คุณบุญเสริมพัฒนา เที่ยวไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาชลบุรีค่ะ นี่นะคะไปดูบรรยากาศค่ะ อุ้ยเก้าร้อยกว่าคนดูอะไรกันคะไม่หลับนอนเหรอคะ ได้เที่ยวไปพร้อมกับอิงหลอดชื่นใจอ่ะ อุ้ยคุณพี่ดูนี้ ภูเขาแล้วก็มีบ้านจีเหลือง เห็นไหมเห็นไหม ม่วนมากหนูจะบอกเลยว่าม่วนจริงนะคะ ดูสิทุกคน แสนเก๋ไหมล่ะ อยากดูใกล้ๆเหรอคะได้ค่ะตรงผมนะคะ โคนผมเลย <laughs> ขอให้ดูใกล้ๆเขาอยากดูใกล้ๆนี่ค่ะโคนผมเลยดูใกล้ๆเลยค่ะ โอเคไหมคะ <laughs> ดูใกล้ๆเลยค่ะ ไปเที่ยวด้วยค่ะได้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ว้าว ว้าวไปก่อนค่ะไม่ได้มีอะไรว้าวแต่ว้าวไปก่อน แวะหนองมนไหมคะไม่ได้แวะค่ะ รถเราขับยาวเลยไประยองเลยนะคะ อุ้ยทุกคนดูนั้นนี่สวยมาก ดูบ้านเรือนเขาสิทุกคน ดูสิ สวยมาก แต่สถาปัตย์บ้านเขาเหมือนตามันโยนะ ดูสิสวยปะ รถคันใหญ่ค่ะ เป็นรถพี่หมีเนยค่ะ นี่ค่ะ พี่แบงค์เขาบอกให้เราแวะจอมเทียนหน่อย สวยไหม สวยเนาะ ดูสิ หุยมีแต่อะไรเก๋ๆลดๆเต็มไปหมดอะทุกคน เราต้องไปกินอาหารนะคะ อาหารสเปนเราได้กินแล้วนะคะ เป็นส้มตำปูค่ะ เมื่อวานนี้แล้วก็เป็น แกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็ กุ้งห่มผ้าค่ะ แล้วก็ อะไรอีกนะที่ว่าเรากิน ชอบทรงผมพี่ซันจัง ขอบคุณจ้า อุ้ยพันคนอ่ะ คนเยอะมากเอาดีๆทุกคน ชาลอตให้พี่แวนนะ
No, a, a lunch Spanish
Lunch
for lunch
อ๋อพยาย
อ๋ออาพยาแล้ว lunch เป็น Spanish
อ่า
อ๋อ yes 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 so okay okay so in evening we will eat เอ่อ
รูปอะไรสวย
จะเปลี่ยนไหมล่ะ
แต่ถ้า
พี่การมีรูปอะไรสวยๆที่พี่การไม่ลงปะ
เนี่ย
ใช่ อันนี้หนูก็บอกนิกกี้ไว้เมื่อคืนเหมือนกัน
วิวเวิลด์
ว่า
ว่าพี่พี่ฟ้าบอกร้านเขาไว้แล้วว่าวันนี้เราจะไป
วันไหนก็ได้ให้ตามมาลง story เฉย
แต่ว่าเปลี่ยนไปไปตอนเย็นได้ไหมล่ะพี่มี WhatsApp เขา
แล้วก็นั่นก็ก็ไปตอนเย็นอยู่แล้ว
เอองั้นไปตอนเย็น กลับมา
งั้นแล้วก็ หนึ่งสองสองทุ่ม
สองทุ่มรอบเย็นไปสองทุ่ม เรากลับมาไม่ทัน
ไม่เราก็กินลันช์
ไอ้ก็เดี๋ยวเราจะตะเวนเที่ยวไง
เอาไว้ลง story
ถึงกับใช่ถึงเก้าโมงถึงโรงแรมซึ่งเขาปิดแล้วใช่
ถึงโรงแรมห้าโมง แล้วก็พักผ่อน
เขาเปิดทีสองทุ่ม
ก็พักผ่อนแล้วไปตอนสอง
เออกินกับเขาสองทุ่มอ่าโอเค ได้
อุ้ยต้นอะไรอะสวยจัง
ไปตลาดปลา อันนี้เป็นปลาฉลามค่ะที่นี่เป็นตลาดปลาฉลาม
ปวดใจมากอะพี่การเห็นต้นไม้เมื่อกี้ เขาปลูกมะกอกโอลิฟที่ริมถนน แต่ที่บ้านเราซื้อต้นหนึ่งแพงมากนะ ปวดหัวใจปะ
พี่สันได้เจอกระทิงยัง
อุ้ยสวยมาก
กระทิงที่ไหนอ่ะ
Yes, yes, yes.
หนูซื้อแหวนชะนีปะ
Yes,
ชะนีปะ
yes.
ยังยังไม่ได้กินอาหารสดเลยค่ะ
ด้านบนเป็นแบบวงกลมไงทรงกลม
Yeah, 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 yeah. I, I
เขาเพิ่งส่งมาเมื่อเช้า
yes, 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 yes. It's okay, it's okay. Uh, for lunch we will uh go
เขาส่งขนาดมาให้เลือก
กิน
to Spanish restaurant
พี่ว่าหนูจะเลือกอันไหน
everywhere. That's okay. But for dinner, because we we talk with the owner uh, uh, the, the
รู้ได้ไงอ่ะ
It's right I tell you last night.
restaurant that we will go
<laughs>
maybe eight p m tonight for dinner. Yes, sir.
แต่จะเป็นคนที่
โอ้แต่ว่าเราต้องไปบอกบอกเขาก่อนไหมคะ
เดี๋ยวพี่เท็กซ์บอกเขา
ต้องบอกเขาเลย
ได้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 
กระทิงแดง เห็น อยู่ใน
Just same same same
ตู้น้ำอยู่ค่ะกระทิงแดง
Bangkok in the Bangkok.
ตู้ขายน้ำเป็นกระป๋อง
For dinner, yes. โอเคค่ะ
กูจะไม่เกี่ยว
ไลฟ์ไหมคะ
ว่าว่าอยู่เลย
ฮะ
ไลฟ์ไหมคะ
พอแล้วมั้งนานแล้วมั้งทุกคนฟังเพลงอิ่มแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยไป sightseeing แล้วค่อยดีเดี๋ยวพี่เทคบอกเขาก่อน
ก็เลย
ป้าก่อนคนอุ้ยคนดูพันคนหน่วยสนุกไหมเขาถาม
สนุกค่ะ เดินเล่นสนุกดีอุ้ยพี่แวนแต่ว่ามัน
จิวฟ้า
อันนี้โรงงานอันนี้ไง
ไกลมากตอนนี้ทุกคนแบบมาสักพักแล้ว
โปเต้ พี่แมนโรงงานโปเต้
ไหนลูก
เมื่อกี้
อ๋อไม่ไม่ใช่เสา
ใช่
เสาเสา
มันเป็นโรงงานพี่แมนข้างในอ่ะโปเต้
แต่ว่าไม่จริง
ขอบเกลียวเกียวโปเต้
ไม่จริง
จริงอ่ะ
เอาไปแค่เสาเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวหนูชี้ให้ดู
เออ
เอามันเป็นเพลงเพลง
There, over there. โอเค เออบันไดมีทำไมไม่ลงมาสูงมาก
ไปไหนอะไปไหนอะ
ไม่ไม่ได้จะลงจะนั่งเฉยๆจะนั่งไม่ลงไม่ลงไม่ลง
จะได้นะ เอาจริงปะที่คนทำสัญลักษณ์อะไรที่มันดูมีขอบอะ
เออ
คือคนนึกออกปะใส่แว่นดำก็คือเหยียบพวกไปเลย
มันสูงมากทุกคน
ชีไม่มีแบบว่าอะไรเตือนอะ
จึ๊บ
ใช่ มันต้องมีแถบ
นะ
ฮะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับเราเขาแค่ฝึกซ้อมบางอย่าง
โอเค เอาสิเอากูตบให้แล้วนะ
เก่งมากซัน เก่งละ ดีค่ะ เหมือนอะไรนะ ชาถ่ายรูปคู่หน่อยป่ะ ระวังนะบันไดอ่ะ สูงมาก ไปเอ้ย ขาวดำ นิกกี้ เขาจะ เออ I think take photo together is better like
เคยแทงโต้วาทีปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ถ่ายแค่ใครคนใดคนหนึ่งถ่ายคู่ไปค่ะเออ
ฉันไม่เรียนภาษาไทย
ตึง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 
ในญัตติที่ว่า คือเพราะว่ามีหลักการหมด จะแย้งยังไงก็ยังไง
เออ
ก็เอามาแถลงเหตุผลมา
แล้วก็บังหมดนะคะ ไม่เห็นเลยเลย <laughs> สั่นอะบังอะ ด้วยแล้ว สไลด์ข้าง แล้วเราก็ไม่ไปใกล้ๆนะเราก็อยู่ตรงไกลๆแล้วเรา
นี่เราก็ซูมเอาสิคะ
อ๋อ
โหสวยมากพี่แวนหนูบอกเลย นี่เห็นไหมตาม step
อุ้ยสามพันแล้วอ่ะ
นี่สามร้อย
feeling อะไรอ่ะสามร้อยป่ะ
<laughs> สามร้อย
feel feeling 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 เป็นแบบไหน
ดีหนูว่าดี
อืม
อืม
อืม The theater
โหแล้วมีกันอยู่สองคนแบบนี้คนอื่นไม่อยู่ด้วยกันแล้วมั้งโอ้ตาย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 
อืม
หนูเหมือนสาววายปะคะ
ดิวป่ะ
หนูเหมือนสาววายไหม
อืมเหมือน
ไม่เหมือนเนาะอืม
ตรงนี้ตรงนี้มันตรงเนี้ย คนเขาเดินทางมายังไงกันนะ
ก็น่าจะต้องลด
รถเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อืม
มันดูลึก
มันดูลึกอะ แต่ประเทศบ้านเขามันไม่เหมือนไม่เหมือน บ้านบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย อืม
อ๋อถ่ายอีกแล้ว
ใช่ ใช่ ตอบอะไร ไม่ได้เขาจะขอถ่ายรูปแล้วเขาไปไหนอะ
ก็อาจจะอยาก spoil หรือเปล่า
เขาขอถ่ายรูปน้องสองคนเดี๋ยวเขาไปไหน
หรือว่าเขาถ่ายแล้ว
นิกกี้
เขาถ่ายตรงนี้
ใช่ ไม่ยังไม่ได้ถ่ายเลย เขาจะขอถ่ายรูปเพราะว่าเขาจะไปลงโปรโมทให้คนแบบซื้อบัตรมากขึ้นอะไรเงี้ย ไม่เขาจะถ่ายหนูถ่ายกับหนูสองคนหรือเปล่าล่ะ
ไม่น่าจะถ่ายไม่ได้ถ่ายคู่แต่น่าจะเป็นเอารูปไปลง spoil หรือเปล่าคะ
spoil ถ้ารูปจะออก spoil ก็รูปจากเจมส์เจ
ใช่
อืม
ไม่อยากเขาถ่าย
เออ
อยู่อย่างนั้นไม่รู้อะไร
ฮะ
คิดเยอะอยู่อย่างนั้น
อืม ไอ้นี่บอกอยู่ใครนะ ทีม ค่ะ ใช่ใช่ นี่เขาลอยลอย เขาบอก เอ็ม วี พี กับ วี วี ไอ พี เต็มนี่คือถึงตรงไหนอะแค่ตรงไหนวะ
น่าจะ ตรงนี้
ตอนนี้เหรอ อืมอืม อืม อืมอืมอืม
พี่แม่ไฟมันแรงมากเลยอ่ะ
จริง โอ้ยโอ้ย
ดูดิ จึงปะ
เห็นปะวะ
น่าจะไลฟ์ไปแล้ว
ไม่ทันได้มอง น่าจะไม่เห็น
พี่ฟังจับอย่างนี้ดิ
ร้อนเหรอ เจมส์ลองถามเขาว่าเขาจะเอาภาพ เอ่อ excuse me you want uh Nikki you want them photo only them right?
I just anything just just for them being here so we can tease that they're going to be.
No, maybe you can uh give the photo from James because she he take a photo already
Okay.
and he will like edit something. <laughs>
Yeah, okay. It's probably better than mine.
Okay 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 <laughs> โอเคค่ะ
<laughs>
¿Sí?
อือหือ
No sé si nos dará tiempo mañana, ¿eh? A las cuatro estamos. A las cuatro estamos, ¿cómo se dice? Ya estamos en bolo. ¿Sí? Vale. Me gusta. Pues muchas gracias. Sí, sí.
เจมส์เจมส์
Vale.
โอ้โห คลิป TikTok
Vale, muchas gracias.
นิกกี้นี่ you want take photo with them or no? ไป
Vale.
Go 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 ไปไปไป
Vale.
เขาเหมือนเขาไม่ได้อยากถ่ายรูป
Y la distribución es esta.
เขาเขิน
Pues venga,
เขาเขิน
haremos las marcas y la pondremos bien a medida y ya está.
ซีลีนดิออนของพี่
Yo sigo con el montaje y
คืออินมาก
Ya está, sí, sí, porque a nivel
ร้องเพลงอินมาก
เพลงอะไร
บนรถ
อ๋อ
que veo que él sí que tiene preguntas.
อ๋อโอเค
Sí, sí, ahora sí que hay. Ahora hay por una, una razón.
เพลงของพี่แบบว่า